สวัสดีครับพบกับช่อง HiJACK Story ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งที่งานบ๊ะจ่างรันนี่เองในระยะทาง สิบ กิโล อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเบื้องต้นกันก่อนละกัน และหลังจากที่เราวิ่งเสร็จผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในแมตช์นี้เราก็มาด้วยรองเท้า Adios Pro สาม ของค่าย Adidas นะครับ ผลงานจะดีไหม เดี๋ยวเราต้องคอยติดตามชมนะครับผม
ท่านใดที่แต่งแฟนซีมานะคะ รายงานตัวได้เลยนะคะถามค่ะมากันหลายท่านเลย แต่ยังไม่เห็นมากันเลยนะคะนักวิ่งแฟนซี
ก่อนที่เราจะทำการแข่งขันแล้วก็ไปวอร์มสักหน่อยเรียกเหงื่อก่อนที่จะทำการปล่อยสตาร์ทนะครับ อ่ะขอวอร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคครับอ่ะใกล้ปล่อยตัวแล้วขอมาอยู่ใกล้ๆเส้นชัยกันแล้วกัน อ่ะ ไปดูตอนปล่อยตัวเลยไป ต้องกราบขออภัยทุกคนที่ชมคลิปในขณะที่ผมกำลังวิ่งอยู่นะครับ กล้องอาจจะมีการสั่นเนื่องจากเราได้ทำความเร็วค่อนข้างสูงในช่วงปล่อยตัว อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนักวิ่งกันต่อเลย ลุยลุยลุย ยอมรับเลยครับว่างานนี้มีแต่พี่ๆขาแรงทั้งนั้นเลย และส่วนผมนี่ก็ซ้อมน้อยมากๆก่อนที่จะมาการแข่งเอ่องานวิ่งงานนี้ อ่า รู้สึกว่าวิ่งไปก็เหนื่อยมากๆเลยครับ อ่ะ ไปดูกันต่อเลย ดูจากสีหน้าและสภาพอาการของผมเมื่อสักครู่นี้ ผมบอกได้ชัดเลยครับว่ามีอาการเหนื่อยมากๆ อ่า นี่แหละครับคือสิ่ง สำคัญในการฝึกซ้อม ถ้าเราซ้อมน้อยก็ จะเป็นดังภาพเมื่อกี้เลยครับ <laughs> อ่ะ จะได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย บาย ช่วงนี้น่าจะประมาณโลที่เจ็ดโลกำลังจะเข้าโลที่แปดครับ ตอนนี้อาการออกอย่างชัดเจน เพจตกลงมาเหลือ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ เลยครับ อัดไม่ขึ้นเลย ฮ่า ต้องกลับไปซ้อมใหม่อีกแล้ว <laughs> โอเคครับ นี่เรากำลังจะเลี้ยวเข้าเส้นชัย มือผมดันไปกดโดนระบบอะไรในกล้อง GoPro ก็ไม่รู้ ภาพก็เลยออกมาเป็นลักษณะอย่างที่เห็น จะเป็นลักษณะกระตุกกระตุกตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ แต่ก็ยังชมได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเส้นทางก่อนจะถึงเส้นชัย ก็จะเป็นเส้นทางแล้วก็มีพรมสีแดง พรมสีเขียว แบ่งระยะระหว่าง สิบ โลกับ ห้า กิโลเมตร อ่ะ เดี๋ยวขอตัววิ่งเข้าเส้นชัยก่อนนะครับ
นักวิ่งทุกท่านนะคะเช็คเช็ค
ส่วนสำหรับแมตช์นี้ก็น่าจะจบที่ประมาณสี่สิบเอ็ดนาที
ระยะได้นะคะที่นี่ด้วยนะคะ
ตกเพจ สี่หนึ่งศูนย์ โดยเฉลี่ย
คุณโปรโมทบุญชูนะคะ
ยอมครับยอมแมตช์นี้ค่อนข้างดุ
คุณวัชรกร
แล้วก็ ไม่ค่อยได้ซ้อมและอีกอย่างหนึ่งพี่ๆมีแต่ขาแรงทั้งนั้น
นะคะ
อ่ะ ไปชมรูปคร่าวๆกันเลยครับอย่างน้อยแมตช์นี้ก็ติด top ห้าสิบ ได้พี่บ๊ะจ่างรันตัวใหญ่มา ส่วนลำดับของรุ่นอายุได้ที่ หก ครับ ไม่ติดถ้วยรางวัลเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่างานนี้ก็ต้องยอมรับสภาพตัวเองที่การฝึกฝนค่อนข้างน้อย แล้วก็เดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวผมจะต้องทำให้เต็มที่มากขึ้นครับ โดยการฝึกซ้อมให้มากขึ้น อ่ะ คร่าวๆแล้วก็ไปดูรูปเบื้องต้นแล้วก็บรรยากาศหรือรูปภาพต่างๆที่ได้ถ่ายลงในนี้ อ่ะ ไปดูกันเลย
คุณโปรโมทบุญชูนะคะ
นี่ขนาดวิ่งถ่ายรูปไปด้วย
คุณวัชรกรคงผาสุกนะคะ
ทีเดียวนะ สุดยอดมากเลยนะครับ
อ่ะถ่ายให้หน่อย
กับนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะ
โอเคครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับงานบ๊ะจ่างรัน
นักวิ่งนะครับที่ได้ top นะครับห้าสิบของสิบโลนะผู้หญิงเนี่ยยังไม่ปล่อยเพราะว่า
ในระยะทางสิบกิโลเมตร ผมจบในอันดับที่ ยี่สิบสองของกลุ่มอายุครับแล้วก็
ยังไม่ครบนะครับห้าสิบคนยังไม่ปล่อยของนะรอไว้ก่อนอย่าเพิ่งกลับบ้านนะจ๊ะ
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองของ overall แล้วก็ที่หก
อ้าวน้องหมวยเป็นไง
ของรุ่นอายุ ในเวลา
เก็บจะเอ๊ะวันนี้มีแต่คำว่าเก็บอย่างเดียว
สี่สิบเอ็ดนาทีกับห้าสิบเอ็ดวิ ใช้เพจ สี่ศูนย์แปด ครับ
ห้ากิโลนะ
แมตช์นี้ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากมาก เพราะว่ามันมีเนินทั้งสองเนินในการขึ้น
ได้แล้วรอไปก่อนนะห้ากิโล
สุดยอดแห่งความเหนื่อยล้าครับ เดี๋ยวงานหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวรอเอาใหม่
นี่ top
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูเอ่อรางวัลที่เราได้รับกันแล้วกัน
top ห้าโล
ก็คือจะมี top ห้าสิบเอ่อจะได้ตุ๊กตาบ๊ะจ่างตัวใหญ่
โค้ชโอนี่นี่น้อง
แล้วก็จะเป็นเหรียญรางวัลบ๊ะจ่างตัวเล็ก
นี่ top
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
ห้าโล
นี่รุ่นไหนลูก
นี่เราเป็นเหรียญรางวัล
มาแล้ว
โอเค
บางอย่างที่กินได้อยู่ตรงศาลาสีแดงที่เดินผ่านมาแล้ว
นี่ก็เป็นเหรียญครับ เขาจะให้มาอย่างนี้
โค้ชโอโค้ชโอเดี๋ยวสัมภาษณ์
เออ ข้างในมีอะไรมั่ง
น้องที่นั่งข้าง
top สำหรับ top นะตรงนี้เดี๋ยวรอสักครู่
มีบ๊ะจ่างน้อยเป็นเหรียญแทน
บ๊ะจ่าง
โค้ชโอโค้ชโอ
แล้วก็มี
นี่น้องสิบเอ็ดขวบ
ขนมทาโร่
อืมได้ได้ลำดับที่สิบสี่นะคะเก่งมากๆเลย
แล้วก็มีฟาร์มเฮาส์ นี่ ส่วนรางวัล top ห้าสิบนะครับ นี่เลย <laughs> ใหญ่มากมา
อ่าผมเห็นเริ่มมีเพื่อนนักวิ่งได้กินบ๊ะจ่างแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอน
นักวิ่งที่พักมาแล้วอย่าลืมไปกินบ๊ะจ่าง
เขาเข้าเส้นชัยกันแล้วก็รับรางวัลกันครับ
บ๊ะจ่างก็กินได้อยู่ตรงนั้นศาลาสีแดง
ไป
สี่หนึ่งแปดหกได้ถ้วยรางวัลลำดับห้ารุ่นอายุต่ำกว่า
ครับ
สามสิบ ปีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ต่อตรงนี้ก่อนนี่ตัวรับรางวัล คนนี้ยังไม่ได้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กได้ยังฮะตัวเล็กตัวเล็ก อ่าเช็ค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  ตัวเล็กฝั่งขวาสุดนู่นเลย ตัวใหญ่ตรงนี้เลย ได้แล้วนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้ ก็ ไปอาบน้ำล้างชำระเนื้อชำระตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมกลับละ เสียดายมากครับแมตช์นี้ จบไปในเพจ สี่ศูนย์แปด อย่างที่บอกไปต้นคลิปเอ้ยก่อนก่อนหน้านี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะต้องเปลี่ยนวิธีการซ้อมใหม่ละ เพื่อจะได้เพจต่ำกว่าสี่เดี๋ยวแมตช์หน้าจะทำให้ดู <laughs> นะเดี๋ยวงานหน้าจะเป็นงานอะไรหรือจะทำอะไรต่อไปรอคอยติดตามชมช่อง HiJACK Story ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไป
คุณโปรโมทบุญชูนะคะ
รูป นี่ขนาดวิ่งถ่ายรูปไปด้วย
คุณวัชรกรคง
เสียนะ สุดยอดมากเลยนะครับ
สุนะคะ